สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าจ้าพี่น้อง บุ้ย บักพริกจี่กินกับมันก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อ ได้บักพริกจี่จ้า พริกจี่ต้นหอมเนาะจ้าเนาะ มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอาแห้งแล้วจ้า ก็จะแบบน้ำก็มันฮ้อนไหมพี่น้อง ซดฮ้อนฮ้อนก็คือสิฮ้อนคักแน่ <laughs> มันคือสิฮ้อนคักโพด ก็เลยเอาแบบแห้งมากินลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่แม่นฮ้อนคักฮ้อนแน่เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า กินกับบักพริกจี่ โอ้ย เข้ากันคัก มักหลาย ข้อย ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ว่าแต่เป็นก๋วยเตี๋ยว ส่วนมากข้อยสิมักกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วว่า มักกินเนื้อแหมพี่น้อง มักกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มักกินเนื้อ กินกับต้นหอม โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย เข้ากันหลาย มักคัก เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนบัดนี้ โอ้ย บักพริกจี่ก็เผ็ดบัดนี้ หอมก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย กินลงไปคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ บักพริกจี่ หยุมมา 20 บาทคือเก่า <laughs> หยุมมาหลายๆ คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย หยุมมาหลายก็กินหลาย กินหมดคือเก่าจ้า บ่แม่นว่ากินบ่หมดเด้ กินหมด มักกินแหมพี่น้อง มักกินบักพริกจี่กับก๋วยเตี๋ยวนี่ โอ้ย มักคัก ลืมเอาหยังให้ก็อย่าลืมพริกจี่เอาให้ข้อยเด้อ ลืมพวกเครื่องปรุงข้อยยังบ่เครียด ส่ำลืมเอาบักพริกจี่ให้ข้อยเด้ <laughs> คันบ่ให้บักพริกจี่นี่ข้อยเครียดเครียด <laughs> ลืมแนวใดก็ลืมได้ แต่ห้ามลืมเป็นเด็ดขาดคือบักพริกจี่ ของข้อยมัก กินกับก๋วยเตี๋ยวบ่มีพริกจี่นี่มันเป็นจั่งใดบุจัก เจ้าใดบ่มีพริกจี่นี่บ่ค่อยได้กิน <laughs> บ่ค่อยไปกิน <laughs> มักบักพริกจี่นะพี่น้องเนาะ โอ้ มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า สาวนำยายนุชจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อเปื่อยพี่น้องจ้า เนื้อเปื่อย เนื้อรวม แล้วก็มีไข่เป็ดต้มยางมะตูมหน่วยหนึ่ง เอาใส่ไปในนั่นล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ว่าสิเอาแบบน้ำมาซดก็ โอ้ คือทรงฮ้อนคักแท้เนาะว่า เหี่ยหน่อยเหี่ยยาง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้หือ ไอ้เดือนนี้นั่น ค่าไฟนี่หูดับเลยเด้พี่น้องจ้า ข้อยเปิดเทิงแอร์ เทิงยามเว็น เทิงยามมื้อเช้า เทิงยามมื้อแลง เทิงยามมื้อคืน <laughs> เปิดตลอดเวลาแหมพี่น้องจ้า ข้อยว่าเดือนนี้ค่าไฟข้อยนี่บ่เหลือ <laughs> หูดับแท้เลยค่ะ ไฟข่อยเดือนนี้ เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ มันฮ้อนเนาะ มันฮ้อนแหม อยู่นี่มันก็บ่มีต้นไม้ต้นไหลให้ไปนั่ง คือจั่งบ้านเฮาเว้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด อยู่แต่ในห้อง มันฮ้อนก็จำเป็นได้เปิดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชนำแน่เด้อพี่น้องจ้า โอ้ย เผ็ดเด้อพี่น้องจ้า น้ำมันพายข่อยก็ไหลยุ่ยๆ เด้อ ข่อยกินไปนั่น เปียกหมดเด้อเสียนั่นพี่น้องจ้า เฮ็ดคลิปแล้วพอดี กินแล้วพอดีได้อาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ย ยังว่า โพดโพบักโมบักแตงคัก ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า สำหรับผู้เพิ่นเข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ม่วนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เที่ยวสงกรานต์ เที่ยวปีใหม่ไทยเนาะจ้าเนาะ ไปเที่ยวไสก็ให้ม่วนๆ เนาะจ้าเนาะ ให้มันๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องจ้า เดินทางไปก็ให้ตลอดปลอดภัย เดินทางกลับก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะพี่น้องจ้า ไปม่วนๆ เนาะจ้าเนาะ เที่ยวกันให้ม่วนๆ ขับรถขับลาก็ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องจ้า <laughs> อากาศมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันร้อนก็อย่าใจร้อนนำอากาศเนาะพี่น้อง ค่อยไปค่อยมากันเนาะจ้าเนาะ ไปช้าก็ฮอดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า ไปช้าก็ฮอด ฮอดแบบปลอดภัยคือเก่าจ้า ให้เดินทางกันตลอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องจ้า ผู้ใดได้ไปเที่ยวก็ได้ ยายนุชก็บ่ได้ไปไสดอกจ้า เพราะว่ายายลาวมาแล้ว ยายลาวลงมาหาแล้ว ก็เลยบ่ได้ไปดอก บ่เคยกลับบ้านจักเทื่อจ้าสงกรานต์ นายหยังว่าติ นายรถติดพี่น้องเอ้ย ข้อยเคยไปเทื่อหนึ่งแล้วปีหนึ่ง ไปกับเอื้อยฮักลาวพาเมือบ้านตอนนั้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นรถติดอยู่เทิงเขา อยากเข้าห้องน้ำก็อยากเข้าห้องน้ำ ปวดเยี่ยวก็ปวด โอ้ ตาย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  เห็นห้องน้ำพอลิบลีนี่ โอ้ย ใช้เวลา 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง พี่น้องเอ้ย ไปเข้าแถว ต่อแถวเข้าห้องน้ำแหมพี่น้อง รถมันติดคักแหม โอ้ย รถติดก็พอแฮงแล้ว คนมาติดอีกบัดนี้ เข้าห้องน้ำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่อยากพากย์ แต่นั้นมาข้อยบ่ไปจักเทื่อ <laughs> สิรถส่วนตัว หรือสิรถโดยสาร หรือสิอิหยังก็ซ่าง ถ้าบ่แม่นธุระธุรังนี่ ข้อยสิบ่ไปเลยหน้าเทศกาลบ้าน <laughs> มันคักอีหลีเด้พี่น้อง โอ้ย ทรมานคัก อยากเข้าห้องน้ำนี่ติมันทรมาน <laughs> ตอนบ่ทันเห็นห้องน้ำก็พออดได้กั้นได้อยู่แล้ว บัดพอเห็นห้องน้ำ โอ้ย สิเยี่ยวแตกแหล่บ่แตกแหล่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เข้าคิวกันบัดนี้ โอ้ย ตอนทรมานตอนยืนเข้าคิวติพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่อยากพากย์เลย โอ้ มาเด้อพี่น้องจ้า แซ่บพุ้นนะ น้ำมันพายลาวย้อยหยดๆ แล้วยายนุช <laughs> สะออนคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย กินหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย กินหยังแหน่ เหี่ยแตกเหี่ยแตน <laughs> ย่อยคางหยดๆ พุ่นเด้พี่น้อง น้ำมันพายเพิ่นน่ะย่อยคางติ้งติ้งติ้งพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะ เผ็ด <laughs> เบรกกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ซั่นบ่ไหวดอก เผ็ดแฮงพี่น้อง เป็นแนวใดมันกินอันบักพริกกับนั่นเนาะ บักพริกกับต้นหอมใส่กันมันเลยเผ็ดคักแม่พี่น้องจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชด้วยเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ